เนี่ยครับก็สวัสดีกันด้วยครับก็อยู่กับผม Darsaki ซีเอนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dino Sim นะครับ ก็ เห็นเกมนี้ผมเจอเกมนี้นะครับก็เลยลองเล่นดูนะ กราฟิกมันก็จะ กากนิดหน่อยเนาะ Jurassic Island อ่ะไป โอเคปเกมประมาณนี้ โอ้โหหันหน้าจอลงไม่ได้อีกแต่ควบคุมยากมากเลย เดี๋ยวนะ ไอตัวพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในยุคไดโนเสาร์อ่ะอันนี้มันเป็นตัวพวก บรรพบุรุษไดโนเสาร์ไม่ใช่หรอ เกมนี้ โคตร โคตร ผมจะเล่นทำไมวะ เดี๋ยวผมจะสู้กับพวกนี้ตัวไดโนเสาร์ ก็คือไดโนเสาร์ผมตาย มันควบคุมโคตรยากเลย โอ้โหโอ้โหฟาดหางโอ้โหโอ้โหเกเอาเฮลิคอปเตอร์เอาเป็นไรเนี่ยเอา เกโอ้เอาตายเฉยเอาเกมอะไร ผมจะลองเล่นโหมดอื่นบ้างอันนี้คือไดโนซาฟารี เป็นการเที่ยวชมไดโนเสาร์ที่โคตรดินน้ำมัน มันมีแบบปรับกราฟิกไหมอันนี้ Dino Museum
Learn about the names of the fossilized bones by clicking on their names.
Show skin นี่ครับ Dino paint นี่ไง paint สีไดโนเสาร์ได้งั้น paint แดงๆให้เต็มเลย ลองดูดิ โอ้โห กลายเป็นเนื้อหนังชั้นในแล้วมันแหละ โอเคครับ เรามาเริ่ม Dino Sim กันใหม่
Ankylosaurus, Brachiosaurus, Compsognathus, Dimetrodon, Parasaurolophus, Dimetrodon,
แต่ขอเปลี่ยนตัวละครก่อน ไอตัวเนี้ย ไอเนี่ย ผมชอบเรียกว่าแผ่นหลังเลเว้ยมันเหมือนเลแผ่นหยักอะ แผ่นหลังมันนะมันเหมือนเลแผ่นหยักเว้ยผมชอบเรียก
Parasaurolophus, Velociraptor,
พาราโซลัสเวโลซีแรปเตอร์โอเค
Tyrannosaurus Rex, Spinosaurus, Stegosaurus, Spinosaurus,
สไปโนซอ มึงสไปโนซอรัสโมเดลคุ้นๆ
Stegosaur, Triceratops, Oviraptor, Styracosaurus, Argentina, Apache,
เฮ้ยมีไดโนเสาร์เยอะนะเนี่ย มีเยอะ
Guatro, Carna, Quaso, Berry, Mosasaurus, Baryonyx, Mosasaurus,
มาก เมื่อกี้บาริโอนิก โมซาซอรัส
Plesiosaurus, Ankylos, Brachycompsognathus, Velociraptor,
โอ้โหเกมนี้โคตรเยอะ
Stegosaurus, Spinos, Tyrannosaurus.
งั้นผมจะเล่นทีเล็กก่อนแล้วกัน เปลี่ยนเป็นเมโซโซอีกไหม เอานี้ดีกว่า ผมจะบอกให้ว่าเกมนี้โฆษณาโคตรเยอะเพราะฉะนั้นผมจะปิดเน็ตโอเคครับผมปิดเน็ตแล้ว นี่คือเกมที่ควบคุมโคตรยาก แล้วมันไปเกาะกลุ่มอะไรกันตรงนั้นวะ ว้ากัดกัด โซ่โซ่โอ้โหโดนโดนไหมวะน่ะ โดนไหมโดนไหมฮะ ฮะโดนไหมน่ะ กัดเลยกัดกัด โจมตีโอ้โดนอยู่โดนอยู่ หันมาหันมาผมดูหลอดดูเลือดผมดีผมจะตายแล้ว เกมนี้ควบคุมยากโคตรเลย กัดมันเอาตายจู่ๆก็ตายวะ เกมนี้โคตร โคตรยากอะ นะผมมา
Tyrannosaurus Rex Spinosaurus.
โอ้โหสไปโนซอรัส เอาด่านเดิม โอ้ผมว่าโมเดลมันไอ้นั่นเกินไปว่ะ คำราม ถ้านอนนี่คืออะไรผมไม่เคยใช้ อ๋อมันก็จะนอน ตื่นดิเฮ้ยไม่ตื่นว่ะ โอเคตื่นแล้ว ต้องขยับ control ตรงนั้นคือตัวอะไร ตัวโคตรเล็กเลย โอ้โหตัวเล็กเกิน โจมตี อุซโอเคมันมากันเป็นทีมแล้วโจมตี มันไม่ตีอ่ะ control ยากเกิน เอาจริงๆ เกมนี้ โจมตี โอเคผม สามารถ กินมันได้แล้ว นี่คือสิ่งแรกเลยนะที่ผมเอาชนะได้เนี่ย ก็คือไอตัวเล็กๆพวกนี้นี่แหละ กว่าจะชนะได้ตัวหนึ่ง มา ไอ้นี่กัดโอ้โหมันกัดผม กัดเลยกัดดิ จะควบคุมยากไปไหนอ่ะกัดไม่โดนมี damage อ่ะ เอาเข้าไปอ่ะตายอ่ะเอา
Spinosaurus. Stegosaurus Triceratops Oviraptor Styracosaurus Kentrosaurus Styracosaurus Kentrosaurus
ตัวนี้เท่จังวะไม่เคยเห็นเลย
Argentinosaurus Kentrosaurus Argentinosaurus Pachycephalus Pteranodon Pachycephalosaurus Pteranodon Iguanodon
อิกัวโนดอน
Troodon Carnotaurus Quasoco Carnotaurus.
คาโนทอรัสมา ผมจะไปล่าหาล่าตัวเล็กๆนะ กัด เอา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  เอาไอตัวนั้นมันจะตีด้วยว่ะ คือมันแบบ คือมันกัดแล้วมันแบบมันจะได้ damage ทุกตัวในระยะอะ โอเคผมเล่นอีกตัวเดียวนะ พอ
Carnotaurus.
ไม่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 เอาไอ้นั่นดีกว่า เอาไอ้เนี่ย
Carnotaurus. Quaso Berry Mosa Plesi Mosasaurus.
เออ นี่โมซาซอรัส ocean บนบกจะยากและทะเลจะยากขนาดไหน เฮ้ยมัน control ง่ายจังวะในทะเล เฮ้ยในทะเล control ง่ายว่ะ เออ control ง่ายดี หมุนหน้าจอได้ง่ายซะด้วย เดี๋ยวกัดกินเอพวกนี้ก่อน คือบนบกนี่คือ control ยากมากในเนี้ยคือ control ง่ายเนี่ย แป๊บเดียวได้อาหารแล้ว ไส้กรอกหรือหนวดปลาหมึก เมื่อกี้เป็นหอยแต่ออกมาเป็นหนวดปลาหมึก เกมดีว่ะ กินกินกินเพิ่ม กินดิ โมซาซอรัสโมเดลเหมือนใน Jurassic World เลย กัดมัน กัด กัดเลย โอเคกัดสองทีได้เป็นอาหาร คือมันเล่นง่ายมากเลยนะเว้ยตัวทะเลอะแต่ตัวบนบกนี่คือมัน control ยาก อ่ะ ผมพอแล้ว เกมนี้เล่นแล้ว มัน control ยากมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อ่ะ แถมแถมแถม
Mosasaurus. Plesiosaurus.
อ่ะ แถมให้อ่ะ มา เพซิโอซอรัสอ่ะ กัด กัดเลย ไม่กัดว่ะโอเค กัดแล้ว แล้วผมลืมบอกไปเลย ไอไดโนเสาร์พวกเนี้ย ไม่ดีมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ มันคือ สัตว์เลื้อยคลานในทะเลนะครับ ไอพวกนี้มันไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่มันคือสัตว์เลื้อยคลานในทะเล ผมชอบเรียกเป็นไดโนเสาร์ทั้งที่ผมก็รู้อยู่แล้วแหละ มันชิน นะ ก็ พอละ พอจริงๆแล้วอันนี้พอพอพอ